ไปดูกันต่อนะคะ ช่วงเวลานี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาสำคัญของทั่วโลกเหมือนกันเขาก็มีการจัดประชุมนะคะ
ค่ะ
ในเวทีโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชุม G20 ค่ะ ซึ่งบรรดาผู้นำในประเทศต่างๆ นั้นเขาก็มีการหารือหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียวนะคะ นอกเหนือจากการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็จะดูแลเรื่องของการฟื้นฟูสภาพอากาศนะคะ หรือแม้กระทั่งการฟื้นฟูเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ จากการฟื้นตัวของโควิด แต่ว่าหนึ่งในประเทศที่มีการหารือเหมือนกันนะคะ แล้วก็ประเมินว่าทั่วโลกน่าจะเห็นภาพเดียวกันกับเขานั่นก็คือทางด้านของสหรัฐอเมริกาละค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของสหรัฐอเมริกาเองนะคะเขาเตรียมที่จะขึ้นภาษีนิติบุคคลนะคะ 28% นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นายโดนัลด์ทรัมป์นั้นเขาลดภาษีให้ ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากังวลต่อตลาดหุ้น กังวลว่าพอขึ้นจริง ๆ แล้ว มันอาจจะกดดันทำให้กำไรบริษัทจดทะเบียนไม่ดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นประเด็นทำให้ตลาดหุ้นนั้นมีการปรับฐานได้ ล่าสุดนายอาเดวาลีอาเดเยโม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐระบุบอกว่าการขึ้นภาษีนิติบุคคลของสหรัฐสู่ระดับ 28% นั้น จะไม่ทำให้ศักยภาพของบริษัทอเมริกัน มีความสามารถในการแข่งขันลดลง เพราะว่ารัฐบาลภายใต้การนำของนายโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั้น เชื่อว่าประเทศพัฒนาแล้วจะเห็นด้วยกับการกำหนดภาษีขั้นต่ำทั่วโลก ก็เตรียมนะคะที่จะประชุมนะคะกับชาติพันธมิตรอย่างใกล้ชิดเลยละค่ะ ในการที่จะร่วมกำหนดอัตราภาษีขั้นต่ำในระดับเดียวกันนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ ถ้อยแถลงนี้เนี่ยมีขึ้นนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ นางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐ ได้มีการระบุว่าสหรัฐกำลังดำเนินการร่วมกับกลุ่มประเทศ G20 ในการบรรลุข้อตกลงการกำหนดอัตราภาษีขั้นต่ำสำหรับภาคธุรกิจในระดับโลก ซึ่งก็เป็นความพยายามนะคะที่ท้าทาย เพราะว่าในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา แต่ละประเทศพยายามที่จะกำหนดภาษีในระดับต่ำเพื่อดึงดูดเม็ดเงินลงทุนโดยตรงหรือว่า FDI เข้าสู่ประเทศตนเองนะคะส่วนทางด้านของผู้เชี่ยวชาญก็เตือนว่าการขึ้นครั้งนี้อาจจะส่งผลทำให้ภาคธุรกิจนั้น มีการถอนการลงทุนไปยังต่างประเทศ ส่วนทางด้านของนายโจไบเดนบอกว่าการขึ้นภาษีในครั้งนี้นะคะ เพื่อให้รัฐบาลมีรายได้ในการชดเชยการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานวงเงินกว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งเขาก็เชื่อว่าข้อเสนอในการปรับขึ้นภาษีนี้จะไม่ทำให้บริษัทต่างๆ ถอนตัวออกจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
ถือเป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องติดตามทั่วโลกเลยนะคะ ประเด็นในเรื่องของภาษีหรือว่าแม้แต่การประชุมกันด้วยค่ะ ขณะเดียวกันสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 ยังคงเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นหลักเลยนะคะ ที่หลากหลายทั่วโลกให้มีการติดตามกันด้วย
ใช่ค่ะ